เป็นน้ำตกหมูสามชั้นจ้ะ อร่อยแบบง่ายๆสไตล์เราเอง จะบอกไว้เลยว่าแซ่บอีหลีเด้อจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิพามากิน เอ่อ ลาบเพื่อว่าน้ำตกหมูสามสันเด้อจ้ะ ก็ มีบักนาวอยู่ลูกหนึ่งเนาะแต่บักนาวกว่าเราก็มีอยู่อยู่ดอก แล้วก็มีต้นหอมมีผักชีผักชีนี่ก็จะว่า เหลืองจะว่าสนบัดละจ้ะ แล้วก็ มีหยังก็สิมีหัวหอมนั่นตัวแล้วก็ พวกเครื่องปรุง ที่สำหรับสิต้องปรุง ใส่ลงใส่ลาบนั่นแหละจ้า แต่ว่าก็คือสิบ่ ย่างดอกจ้ะเพราะว่าบ่ไหว ปวดฟัน เฮาก็สิเอาไป ต้มกับน้ำร้อนนี่ละต้มนี่นะลวกให้มันสุกเลยมันนิ่มเลยจ้ะ เอาก็สิ อยากฝานมันบางๆจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าชิ้นใหญ่หลายมันบ่ไหวดอกจ้ะ ปวดฟันปวดแก้ว วันนี้เขาก็ สิมาเริ่มจัดการหมูสามชั้นจ้ะ ตอนนี้ก็เขาก็ล้างเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ สิมาจัดการ หั่น ต้องหั่นประดิษฐ์ประดอยอย่างนักหนาดอก ชิ้นบ่ใหญ่มันก็ใหญ่คือเก่าละ เดี๋ยวหั่นสับๆไปเลยเขาก็สิเอาไปล้วน ล้วนจนมันสุกมันเปื่อยนั่นแหละจ้ะ จังสิเอา มาจัดการ ทำลาบหรือว่าน้ำตก ก็ว่ากันไป เนาะ เนาะท่านผู้ชม ทำของง่ายๆแล้วกินง่ายๆ มันก็คือเยอะละสั่น หกร้อยกรัม อาจสิ ไม่ทำหมด จะเอาเห็ด หมูหวานสักหน่อย พรุ่งนี้จะทำข้าวผัดอเมริกัน เฮ็ดแต่พ่อกินนั่นแหละจ้ะ โอเค ก็เรียบร้อย ประมาณนี้แหละจ้ะ เฮ็ดบัดนี้กินบ่เบิดได้นี่ หกร้อยกรัม เพราะว่าเอาเบิ่งในแพ็คมันล่ะ เยอะคือกัน แต่เฮาสิเฮ็ดแบบยำเนาะ ทอดเนาะกรอบๆเสร็จแล้วก็ ยำใส่ ketchup แล้วก็แตง ส่วนประกอบแนวอื่นเยอะแยะ แล้วก็จะอร่อยแล้วมันบ่ไหวจ้ะเฒ่าแล้วแก่แล้ว อยากกินก็ต้องเฮ็ดของนิ่มๆกิน มาตอนนี้ก็สิไปล้วนเลยจ้ะ โอเคเด้อจ้ะ เฮาก็สิ มันล้วนจนมันสุกนี่แหละจ้ะ คือต้มต้มให้สุกเลย ให้น้ำมันเปื่อยจ้ะ แต่ฉันฉันกินบ่ได้ดอก ปวดฟัน แต่ว่าอยากกินของเผ็ดๆประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวไปหาเกลือก่อน เฮ้ยเนาะ ประมาณนี้จ้ะ โอเค ไปหารอเก็บ ใบ ยังใบมะกรูดเนาะมันกำลังงอกใหม่จ้ะ เก็บเข้ามาในบ้านแล้วก็รากผักชีนิดหน่อย แล้วก็ สิเคี่ยวจนมันสุกเลยจ้ะ จนมันสุกมันเปื่อยนั่นแหละจ้ะจังสิกินได้ ก็สิเคี่ยวนะจ้ะ ปล่อยจนว่าน้ำมันแห้งนะจ้ะจังสิ ลงมือ จัดการเห็ดจ้ะ เอาให้นิ่มเท่าที่สุดที่จะนิ่มได้จ้ะ โอเคนะจ้าคิดว่า แห้งประมาณนี้แล้วกับหมูสามชั้นแล้วก็ นิ่มแบบพอดีเลยจ้ะ แต่เขาก็เอาไป ยำหรือว่าเป็นลาบเลยจ้ะ ก็สิรอให้มันเย็นสักพักหนึ่งด้วยจ้ะ ก็เย็นระดับหนึ่งแล้วด้วยจ้ะ แล้วก็สิ ข่อยบ่ได้เฮ็ด น้ำตกขึ้นลาบคือไผเด้อ พริกป่น สองช้อนจ้ะ ข้าวคั่วเด้อ โอเค มะนาวจ้ะ บีบใส่ไปเลย ข่อยมักกินส้มๆ คนที่ใส่บักแตงไปน้ำได้ด้วยจ้ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ ต้นหอมผักชี แล้วสิมาโคเล่มันจ้ะ บางไปคือย่ำบ่คือย่ำเด้อเนาะ ชูรสสักหน่อยเนาะ น้ำปลาคือสีว่าท่านอยากใส่ดอกจ้ะ เดี๋ยวผงชูรส เพราะว่า ตอนเราเคี่ยว หมูสามชั้นต้องใส่เกลือไปเยอะ เราจะมาชิมดูก่อน เผ็ด โอเคเข้มกะโอเคแหละจ้ะ ไม่มีอะไรมากแล้ว แค่นี้ก็เป็นพ่อจ้ะ มาจัดใส่จาน นี่นะจ้ะหอมหัวใหญ่ เอาไปกินแกม มันนี่ก็เป็นวันเกิดนี่แหละจ้ะ เป็นวันเกิดเงาเงาดอก ไม่ให้ใครมาหรอก ทำกินง่ายๆ เพราะว่าบ่สบายนะ เลยไม่อยากรับแขกจ้ะ โอเค นี่ก็โรยเข้าไป หาตอนบ่พอดอก แค่นี้ก็โอเคเลยจ้ะ ทำให้ตัวเอง โอเคจ้า น้ำตกเอ่อ หมูสามชั้นเท่าเนาะ ใส่ตามที่เขาอยากกินนั่นแหละจ้ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อย ก็เป็นมือเงาเงาก็เป็นวันเกิดนะจ้ะแต่ว่า ทำทำให้ตัวเอง บ่ได้เชิญแขกมาดอกจ้ะเพราะว่าบ่สบายนำ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะเอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้ะ